I know you don't mean to, but you're blocking my view. I know you got issues, but I got my shit too. I don't wanna be, be your therapy no more, no more. You don't wanna hear this, but it's you, it's not me. Ooh, gotta go and grab a spoon now. Ooh, make a life for myself. Ooh, I don't know what I'ma do now. Ooh, but I don't need you.
วันนี้ก็พาแม่มา Eye Test Lab แล้ว นี่ครับ หมอครับสวัสดีครับคุณหมอชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่อคำปายค่ะ
ครับ
โอเค
วันนี้ก็หมอคนนี้ก็วัดสายตาผมเหมือนกัน แม่รอ
เป็นตากว้างนิดนึงค่ะคุณแม่โอเคค่ะ
Get out of my way, my way. I'm moving on up. Don't make me to stay, to stay.
โอเคค่ะคุณแม่เอาหน้าออกได้เลยค่ะปกติคุณแม่มีแว่นอ่านหนังสือไหมคะ เอามาด้วยไหมคะ ไม่เอามาคุณแม่พอจำได้ไหมคะว่าค่าอ่านหนังสือมันเท่าไหร่คะ
มันนานแล้ว
มันนานแล้วและยังยังอ่านชัดอยู่ไหมคะคุณแม่
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ได้อยู่แบบนี้หรือเปล่าคะคุณแม่
แบบนี้
แบบนี้โอเคเดี๋ยวคุณแม่นั่งเก้าอี้ตัวนู้นเลยค่ะ เปิดให้ วัดค่าสายตาละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
I'm done being stuck. Get out of my way, my way. I'm moving on up. The last thing I will ever do for you is wish you the best of luck. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la.
ตัวนี้ค่ะคุณแม่ ห้าเก้าแดงห้าเก้าเขียวอันไหนชัดกว่ากันคะ หรือว่าพอๆกันเลยค่ะ
พอกันค่ะ
พอๆกันนะคะเดี๋ยวหนูให้คุณแม่อ่านนิดนึงมันอาจจะตัวเล็กประมาณนี้อ่านได้ไหมคะ
พอได้
พอได้ ถ้าหนูปรับเป็นตัวนี้ดีกว่าไหมคะ ไม่ต่างกันนะคะ
ไม่ไม่ค่อยต่าง
ไม่ค่อยต่างคุณแม่อ่านอันนี้ได้ไหมคะ
พอได้
พอได้อ่านให้หนูฟังนิดนึงค่ะ
ห้าหกเก้าแปดหก
หนูเล็กลงมานิดนึงบรรทัดนี้ค่ะคุณแม่
ห้าแปด ห้าแปด
คุณแม่อ่านมาเลยไม่เป็นไร
ห้าแปดหก หกหกเก้า
อ่ะ
Catch you on the flip side. Maybe we can be friends when you're not so fragile. When you know yourself well, summer Down the sweet
คุณแม่เอ่อรู้ตัวไหมคะว่าปกติแล้วค่ะมองไกลคุณแม่เป็นคนมีค่าสายตาอยู่แล้วมันไม่ใช่สั้นนะมันเป็นยาวเดี๋ยวหนูอธิบายให้คุณแม่ฟังก่อน ปกติแล้วค่ะมองไกลคนเราเนาะมันจะมีสามค่าสายตา มีสั้น มีเอียง แล้วก็มียาว พอเราแก่ปุ๊บอะค่ะ มันจะมียาวตามวัยบวกเข้ามา ของคุณแม่เป็นยาวกับเอียงที่มองไกล แล้วมียาวตามวัยมาอีกอันหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้แว่นของคุณแม่ค่ะ ค่าอ่านหนังสือมันจะดูเยอะๆกว่าเพื่อน แต่ไม่ต้องตกใจ มันมีเหมือนกัน มันเรามีเพื่อนเรามีเพื่อน <laughs> เดี๋ยวหนูให้คุณแม่ลองแว่นดู แต่คุณแม่จำค่าแว่นเดิมไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
Get out of my way, my way. I'm moving on up. Don't make me to stay, to stay. I'm done being stuck. Get out of my way, my way. I'm moving on up. The last thing I will.
แต่น่าจะดีกว่าตัวเดิมของคุณแม่นะคะ โอเค ลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นดูค่ะคุณแม่
ดีกว่าอันเก่าไหม
อืม อืมชัดกว่า
หนูว่าค่านี้น่าจะดีกว่าค่ะคุณแม่ มันอาจจะฟังดูเยอะกว่าคนอื่นนะคะ แต่อย่างที่หนูบอกค่ะว่าคุณแม่มีพื้นฐานเนาะ มองไกลเป็นตายาวอยู่แล้ว แล้วพอมีตายาวตามวัยเข้ามามันก็จะบวกเยอะนิดนึง ไม่ต้องตกใจนะ คุณแม่ถอดมันก็ได้ค่ะ ถอดไปเลย อันนี้เดี๋ยวหนูจะดูสุขภาพตาให้ด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มมีต้ออะไรหรือเปล่านะคะ คุณแม่จะได้ไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอต่อได้นะคะ คุณแม่เชิญด้านนู้นเลย
When I do things for me, 'cause I don't wanna be, be a therapy, I wanna be free, so ooh, gotta go and grab a spoon now. Ooh, make a life.
โอเคค่ะ แล้วก็ตาแห้งนิดนึงนะคะ ซื้อน้ำตาเทียมมาหยอดได้นะคะคุณแม่ แต่น้ำตาเทียมอะค่ะอย่าหยอดเยอะเกินไปนะคะ ถ้าหยอดเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะผลิตเองไม่เป็น ไว้เมื่อไหร่ที่น้ำตามันเอ่อคอเบ้าตาแห้งเกินจริงๆแสบตาเคืองตาอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่หยอดวันหนึ่งสักครั้งสองครั้งก็พอนะคะ ไม่ต้องเกินนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหนูเขียนค่าแว่นอ่านหนังสือให้นะคะ คุณแม่ใส่แว่นอันนี้ให้คุณแม่ หันมาทางนี้เลยค่ะ อันนี้เอาไปอ่านหนังสือนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ มองตรงจมูกตรงนะคะ ขออนุญาตนะคะ เรียบร้อยค่ะของคุณแม่เดี๋ยวออกจากห้องต่อเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อมีแว่นไหมคะ
มีครับ
มีโอ
แต่เป็นแว่นแบบซื้อทั่วไปตามตลาดเพราะว่ามันหายบ่อยตามผมก็เลยแบบ
อ่ามันหาย
ซื้อไป
ปกติค่ะคุณพ่อหนูเจอไว้คุณพ่อก็คือห้องน้ำอันนึง
อืมตามซอกตามซอกตาม
อยู่ ตามมุม
รอบบ้าน
อันนี้ตัวค่าสายตาเดิมพอพอจำได้ไหมคะคุณพ่อบวกเท่าไหร่คะ
อืมรู้สึกว่า
สองร้อยสองห้าสิบ
เท่าที่จำได้ก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า
อ๋อร้อยเจ็ดสิบห้า
แต่ มันสองสามปีมาแล้ว
ตอนนี้ก็ยืดยืดออกใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราตรวจละเอียดกันนะคะคุณพ่อเอาข้างมาแม่หลังเชิญเลยค่ะ
ไม่แน่ใจว่า ใช่ใช่ไม่แน่ใจว่า
อืมค่ะคุณพ่อหนูคิดว่ามันเตี้ยไปนิดนึง
ครับผม
<laughs> โอเคค่ะ
ก็ทั่วไปก็คือ ระยะไกลเนี่ยจะมัวเริ่มมัวนิด
เริ่มมัวเริ่มมัวตั้งแต่ตอนไหนคะคุณพ่อ
อืมรู้สึกว่าประมาณปีกว่า
ปีกว่า แต่คุณพ่อก็ไม่ได้ไปรีเช็คสายตาหรือว่าตรวจสุขภาพมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณพ่อไม่ถึงค่ะ มีตาค่ะมองไปไกลๆเนี่ย แต่นั้นน่าจะสูงเยอะนะคะหนูว่า <laughs> ดูจากตาก็น่าจะรู้ เดี๋ยวหนูจะแนะนำคุณพ่ออีกทีนึงนะคะ
Myself. Ooh, I don't know what I'ma do now. Ooh, but I don't need your help. Get out of my way, my way. I'm moving on.
โอเคค่ะสำหรับของคุณพ่อคุณแม่คุณพีนะคะก็คือหลักๆเลยเป็นสายตายาวตามวัยค่ะก็ต้องใส่แว่นอ่านหนังสือแต่คุณเดิมอะค่ะมองไกลของทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะจะมีตายาวอยู่แล้วต้องอธิบายก่อนเนาะว่าตัวสายตามองไกลเรามีสามอย่างนะคะก็จะมีสายตาสั้นสายตาเอียงแล้วก็ตายาว
ครับผม ครับ ครับ ครับ
พอแก่ไปปุ๊บสักสี่สิบบางคนสามสิบห้าก็เริ่มมานะคะก็จะมีตายาวตามวัยของคุณพ่อกับคุณแม่คุณพีค่ะจะเป็นตัวยาวเอียงแล้วก็ยาวตามวัยค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
ส่วนของคุณแม่จะเริ่มเริ่มค่ะมีตาแห้งมีต้อกระจกนิดหน่อยก็ซึ่งเป็นไปตามวัยค่ะเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่ของท่านไหนนะคะอายุประมาณห้าสิบหกสิบอย่างนี้นะคะต้องพาไปพบจักษุแพทย์เพื่อดูว่ามีต้อกระจกหรือเปล่านะคะส่วนของคุณพ่อเห็นได้ชัดเลยเราจะเห็นวงกลมในตาคุณพ่อเป็นสีเทาๆอันนั้นก็คือมีคอเลสเตอรอลสูงเนาะแล้วมันจะไปแบบเกาะอยู่ตามตาอะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมมติเราลดคอเลสเตอรอลลงมา
ครับ อ่า ใช่ฮะ อืม
มันก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะ แต่มันก็ไม่ได้หายไป
อืม
เป็นสัญญาณเตือนว่า
อ๋อถ้าเป็นแล้วก็คือเป็น
เป็นเลย ใช่ ของคุณพ่อก็มีเริ่มเริ่มมีต้อกระจกเหมือนกัน แต่ว่าต้อลมอะค่ะจะหนัก ถ้าสมมติว่าออกไปข้างนอกเนาะ ไม่ว่าจะคุณพีหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่ดูอยู่นะคะ
ครับ
ก็ขอให้ใส่แว่นกันแดดกัน ยู วี ไว้เพื่อป้องกันต้อลมต้อกระจกที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ
ผมแนะนำก็ รู้สึกว่า ไม่สบายตาก็ลองมาที่แลบดูจริงผมบอกเลยตอบโจทย์จริงผมเลยต้องลองพาพ่อแม่มาลอง โดยส่วนตัวผมชอบมาก โดยเฉพาะคุณหมอเขาแนะนำดีมากผมตอนผมมาทำก็กับคุณหมอท่านนี้ฮะ ชื่อชื่ออะไรนะขออีกที
ชื่อคำปายค่ะ ไว้เจอกันที่ iLab ค่ะ
ครับ
On up, don't beg me to stay, to stay. I'm done being stuck. Get out of my way, my way.
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าของเรานะคะตัวนี้จะเป็นตัว Zero ค่ะตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีรุ่นเอา Nighthawk ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Ophtus ค่ะเอ่อตัวเนี้ยค่ะตัวกรอบมันจะสามารถถอดออกมาประกอบได้
อืม
วัสดุนี่เกรดเดียวกับนาฬิกาหรูเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือตัวท็อปสุด
ใช่ค่ะ
ไลท์ออฟ
ค่ะ ใช่ค่ะตัว Nighthawk ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Ultra ค่ะตัวนี้จะเพิ่งเปิดตัวเมื่อ ต้นเดือนเลยค่ะ เออในส่วนของตรงตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบ เอ่อโมเดลโชว์ไว้ค่ะว่าของเราพอเวลาเจอแสงอะมันจะสะท้อนออกไปแบบไหน ก็อันนี้จะเป็นแสงที่เวลาเจอแสงสีฟ้าเข้ามาค่ะมันจะสะท้อนออกส่วนตัวนี้ค่ะมันจะเป็นตัวเลนส์ธรรมดาอ่าเวลามันเจอแสงสีฟ้าค่ะก็จะสะท้อนออกเป็นเหมือนเดิมปกติเลย อันนี้ดูจากตัวเลนส์ได้ค่ะ
อย่างของผมเนี่ยของผมก็หน้าตาเหมือนอันนี้คือแบบไหนครับพี่
เอาของของน้องพี่จะเป็นตัวเลนส์เคลียร์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ใช่ ไม่มีเนาะมันคือสามารถถอดออกมาประกอบได้
เหมือนปริ้นทีดีมาเลยแบบว่า
เออแต่แบบมันสวยมากแล้วมันยืดหยุ่นมาก
อันนี้คือเห็นตั้งแต่แรกๆเลย
<laughs> ใช่
ของออฟตัด
แล้วแบบถอดตรงนี้ได้
ตัวน่าจะเป็นตัวตัวชูโรงแรก
กายว่าหยิบนะ
ๆกลัว
ไม่กลัว
เพราะว่าพี่บอกว่าอะไรนะทำมาจากวัสดุนาฬิกา
ใช่ไม่หมุนแต่ว่าคือมันแบบอะไรอย่างนี้เลย
โห ขนลุก ถ้าเป็น ที่แบบว่าไม่ยืดหยุ่นขนาดนี้ก็คือบล็อก
<laughs> โบ๊ะเลย
โอ้ยแล้ว ตอบโจทย์ตรงตรงนี้ด้วยนะ เพราะเราไม่ได้แบบว่า fix
ใช่
แบบว่าปรับปรับได้ที่แรกเมื่อตอนแรกๆผมได้แว่นไปผมไม่กล้าปรับ
อืม
กลัวมันหัก
ใช่แต่ลูกค้าบางคนก็ไม่ไม่ค่อยกล้าปรับเองแบบเออปรับให้หน่อยอย่างเงี้ยแบบกลัวหักอย่างเงี้ยแต่จริงๆสามารถปรับเองได้อยู่
ผม ผมดันเลยดันเลย แต่ปัญหาผมอะผมผมอยากได้คำแนะนำคือ รอยมันขึ้นเยอะผมเช็ดไม่สะอาดสักทีทำยังไงดี
อ๋อถ้าสมมติว่าในส่วนในส่วนของตัวรอยใช่ไหมคะก็แบบอยากให้คุณพีแบบใช้น้ำอุ่นๆนะคะล้างแล้ว ใช้ด้วยสบู่อ่อนๆก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าห้ามใช้เป็นน้ำยาล้างจานแล้วกันนะคะเพราะว่าในส่วนของตัวน้ำยาล้างจานมันเป็นด่างมันจะทำให้สีที่เคลือบเลนส์มาค่ะมันหลุดง่าย
อืม ถ้าถ้าสมมติใช้ไปแล้วอะครับ อย่างว่าสมมติใช้ไปแล้วด้วย
อ๋อ
ใช้น้ำยาล้างจานถูกเพราะว่าผมอะ
อ่ะ
stream อยู่แล้วผมพูดอย่างนี้แล้วคนดูเขาแนะนำว่า
อืม น้ำยาล้างจานใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าจริงๆอะ
อืมเคยเห็นในคลิป ผมก็ลองซัก
ไม่อยากให้
สองที
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่อยากไม่ไม่ไม่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำยาล้างจาน
เป็นน้ำอุ่น
มันเป็นด่างใช่ก็เป็นแบบน้ำอุ่นๆแล้วแบบล้างด้วยสบู่สบู่อ่อนสบู่เหลวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งอีกทีหนึ่งค่ะมันจะช่วยได้มากขึ้น
อืม
มันจะเป็นแบบนี้
เอ่อ
อืม
มัน
สำหรับของซิลิโคนก็คือทับไม่อัด
แล้วมันต่างกันไงอะครับพี่ให้ข้อมูลหน่อยครับว่าอ่า Zero ใช่ไหมครับที่พ่อผมเลือก Zero
ค่ะ
กับ
อินฟินิ
Infinite ของแม่ต่างกันไงครับ
อ่าจริงๆมันจะต่างกันตรงที่ดีไซน์แล้วเอ่อตัวกรอบอะค่ะจะเป็น Nova เหมือนกันแต่ว่าตัว Zero ค่ะเขาจะพัฒนาขึ้นมาใหม่ตัวกรอบมันจะบางตัวกรอบมันจะบางกว่า
ครับ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าทั้งสองตัวนี้สามารถยืดหยุ่นได้เหมือนกันและน้ำหนักเบาเหมือนกันค่ะ
แต่รูปแบบคือทางผู้หญิงก็ชอบคือทรงกลมๆจะเป็นทรงมน
จะใช่ค่ะมันจะทรงหนุ่มๆค่ะ คล้ายทรงเด็กน้อยอย่างนี้ค่ะ
ๆครับ
อันนี้ผู้หญิงก็จะชอบของใส่ประมาณ
ใช่แต่ทรงผู้ชายก็คือ
ใช่ค่ะจะเป็นกรอบทรงนี้ค่ะ
ประมาณนี้ ครับ
ค่าสายตาของพ่อกับแม่ก็คือ ยาวเท่ากันเลยสามร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่
ต่างกันแค่นิดหน่อย
ต่างกันแค่จุดโฟกัสของตา
รายละเอียดนิดหน่อย ใช่โฟกัส ก็ประมาณนี้เลือกแว่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว รอดูแว่นจริง
อืม
ครับ
The last thing I will ever do for you is wish you the best of luck. La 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 la, la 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 la.